สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็แนะนำระบบนะครับเป็นระบบจัดการแผนผังครอบครัวนะครับระดับญาติพี่น้องนะครับ หรือว่า Family Tree นั่นเองครับเราอาจจะทำระบบแผนผังครอบครัวนะครับญาติพี่น้องของเราเก็บไว้ในระบบนะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานได้ดูกันต่อนะครับว่าต้นตระกูลเราเนี่ยมาจากใครนะครับมาจากไหนนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ระบบ จะทำให้ดูนะครับถ้าใครสนใจระบบนะครับหรือว่าอยากจะเขียนโปรแกรมอะไรก็ add Line@ ใต้คลิปนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็เข้าสู่ระบบแอดมินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเจอ dashboard นะครับ dashboard นี้ก็จะไม่มีอะไรครับก็แค่แสดง ว่ามีกี่คนมีใครอะไรยังไงบ้างนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแผนผังครอบครัวนะครับ แล้วก็จะมี รายชื่อสมาชิกนะครับ เราก็จะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ครับกดเพิ่ม สมมติว่าเราใส่ชื่อไปนะครับผม ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปครับอันนี้จะเป็นรุ่นแรกครับอาจจะมีแบบ รุ่นที่หนึ่ง เราก็อยู่ระดับที่หนึ่งนะครับก็กดบันทึกไป มาก็จะขึ้นมาแล้วครับคราวนี้เราไปดูที่แผนผังครอบครัว ขึ้นมารุ่นที่หนึ่งเข้ามาแล้ว นะครับต่อมาเราไปที่อะไร ชื่อสมาชิกนะครับเราก็เพิ่มใหม่อีกนะครับ ทีนี้ผมเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ ไปที่แผนผังครอบครัว นี่ก็จะเห็นนะครับว่า อันนี้นาย A แล้วก็มีนาง B นะครับก็จะเห็นเลยว่านาง B แต่งงานกับนาย A ครับมันสามารถตั้งค่าได้นะครับ ต่อมาเนี่ยมาเพิ่มอีกครับอาจจะเป็นรุ่น 2นะครับก็เป็นลูก อันนี้ผมก็เพิ่มลูกเข้าไปแล้วนะครับ ไปที่แผนผังครอบครัว ก็จะเห็นว่า มีลูกมาครับว่า คนนี้นะครับ ก็จะบอกว่านาย C เนี่ยเป็นลูกของนาย A ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้านาย C มีแต่งงานอีกมีลูกอีกก็ไหลมาเป็นรุ่นที่3รุ่นที่4นะครับ แล้วก็นาย A มีลูกกี่คนครับก็เพิ่มเข้าไปครับสมมติว่าผมเพิ่มอีกคนหนึ่ง เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่แผนผังครอบครัวนะครับ เห็นไหมครับว่า มีรุ่นหนึ่งแล้วก็มีขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ทำงานประมาณนี้นะครับก็จะเป็นระบบแผนผังครอบครัวนะครับ ถ้าใครสนใจตัวระบบนะครับอยากเรียนเขียนโปรแกรมหรือจะซื้อโค้ดนะครับ หรือจะจ้างทำอย่างอื่นก็ add Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้ครับ